กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วยเหลือประชาชน โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ มีการสนธิกำลังเร่งช่วยเหลือผู้ป่วยสายบุรี เคลื่อนย้ายส่งฟอกไตที่โรงพยาบาลปัตตานีแล้วจำนวน สี่สิบ คนด้วยกัน พันเอกณัฐวุฒิศรีสัง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ พร้อมกำลังพลจากชุดปฏิบัติการพิเศษ ลงพื้นที่ไปยังอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ดำเนินการลาดตระเวนทางน้ำ ตรวจสอบระดับน้ำในพื้นที่เสี่ยง และก็ประเมินความพร้อมด้านการรับมือภัยพิบัติ เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีทุกสถานการณ์ค่ะ และยังช่วยเหลือผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสายบุรี มุ่งเน้นผู้ป่วยที่ต้องการเข้ารับการฟอกไตเป็นหลัก เนื่องจากไม่สามารถให้บริการได้ตามปกติในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ตอนนี้ลำเลียงผู้ป่วยและอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรการความดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ปัจจุบันสามารถนำส่งผู้ป่วยจากโรงพยาบาลสายบุรี ไปยังโรงพยาบาลปัตตานีได้แล้วจำนวนทั้งหมด สี่สิบ รายด้วยกัน เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที และลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อน หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ยืนยันว่าจะดูแลประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนกว่าน้ำจะลดสู่ภาวะปกติค่ะ กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้รายงาน